ความจริงของความเป็นมนุษย์หรือจิตวิทยาเนี่ย วิทยาแปลว่าวิชา จิตตะแปลว่าจิตใจ ดังนั้นเท่ากับว่าสิ่งที่นิกกี้กำลังคุยเนี่ย มันเป็นเรื่องของวิชาความเป็นจิตใจของมนุษย์ ซึ่งนำพามาซึ่งพฤติกรรม จังหวะนี้ตอนที่คุณมีลูก คุณก็สนใจใส่ใจลูกคุณจนไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่ของมึงไง เมื่อเขามีลูกปุ๊บ พ่อแม่เปลี่ยนสถานะกลายเป็นปู่ย่า เด็กน้อยคนนั้นกลายเป็นผู้ใหญ่ก็คือวันนี้แล้ว ทีนี้สิ่งที่พ่อแม่หลายคนไม่เข้าใจหรือลืมนึกถึงไปว่า ลูก ก็มีหัวใจและก็มีประสบการณ์ที่ยังไม่เท่าคุณ เหมือนกับคุณตอนที่ไม่มีประสบการณ์เลยนั่นแหละ ตอนนี้พ่อแม่ก็เริ่มเหงาเป็นคนชราถูกไหม ที่พ่อแม่มาปรึกษานิกกี้ก็คือ part เนี้ย มันดื้อมากๆเลยค่ะ มันทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ อ่ะ ปัญหาล้านแปด คุณเป็นเด็กอ่ะ คุณก็ทำไม่ต่างจากเด็กคนนี้หรอก คุณอาจจะกัดมือแม่คุณก็ได้เหมือนกันหรือเปล่า แต่ตอนนั้นคุณจำไม่ได้ คุณโมโห คุณก็โยนของ เหมือนกับลูกคุณ แต่คุณจำไม่ได้ เราแค่ โตมาจนเราลืม อดีต ลูกเราลงไปนอนดิ้นแม่เดินหนี จังหวะนั้นคุณก็ลืมไปว่าคุณก็เคย เป็นเด็กคนนั้นที่ ลงไปนอนดิ้น เพียงเพราะแม่ไม่เข้าใจตอนไปเที่ยวห้างณตอนนี้พอลูกทำเราก็เลยแบบ ไม่ได้ ไม่ได้สิ มันต้องอย่างนั้นสิ มันต้องอย่างนี้สิ ลูกเริ่ม part ไปเป็นวัยรุ่น อ่ะ นี่นี่นี่ part แล้ว part แล้ว วัยเรียนไปโรงเรียนใช่ไหม ตื่นสาย ไม่อยากไปโรงเรียน ไม่ทำการบ้าน อ่ะ มีแฟน สูบบุหรี่ หนีเที่ยว มีอะไร อ่ะ ท้องในวัยเรียนอ่ะ เราเป็นพ่อแม่เนี่ย เราตัวใหญ่ประสบการณ์เยอะ เราจะพยายามยัดทุกอย่างให้เด็ก หรือว่าพยายามปกป้องเพื่อให้เขาอยู่ใน safe zone อยู่ในสิ่งที่ดีที่สุด เพราะเราคิดว่าเด็กคนเนี้ยเป็นสิ่งที่กูต้อง ลิขิตชีวิตมันอะ เพราะเราป้อนข้าว เพราะเราบดกล้วยให้แม่งกิน คือชะตาชีวิตมึงอยู่ในมือกูแล้วอะ ลืมนึกถึงหัวอกของคนหนึ่งคน ว่าเขาก็เป็นคนนะเว้ย เราก็เคยเป็นคนคนนั้นไม่ใช่เหรอ อ่ะ หลายคนลืมตัวนะ นิกกี้มาดึงสติพ่อแม่นิดนึงนะ ดีดนิ้วและดึงสตินิดนึงว่า สิ่งที่คุณกำลังลืม เพราะคุณกำลังยืนอยู่บนความรู้สึกของตัวเองจนเกินไป ตรงนี้จะทำให้คุณลืมนึกถึงหัวอกของคนอีกคนหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับอายุ แต่เขาก็คือคนนะ เคสเมื่อวานเลย สดๆร้อนๆเลย คุณสามีที่เขาแต่งงานด้วยเนี่ย คือเมียตาย แล้วตัวเขาก็ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยง กลายเป็นว่าเขาก็เลยต้องเป็นแม่ โดยที่ไม่ได้อยากเป็น กลายเป็นว่ามันจะเกิดความรู้สึกที่ว่านั่นไม่ใช่ลูกเรา ส่วนนี่คือลูกฉัน ณ จุดจุดนี้ที่กำลังทำร้ายเด็กคนนี้ อยากจะใส่ให้มันได้ดี ขีดเส้นให้มันเดิน นั่นนู่นนี่ เกลียดอ่ะ มันดื้อใส่เรา เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ใช่อ่ะ เด็กคนนี้มันดื้อ เอาไม้ตีมันหรืออะไรเงี้ย แต่พอคุยไป ปรากฏว่าตัวผู้หญิงคนนี้เขาลืมในจุดที่เขาตอนที่เขาเป็นลูกเลี้ยง ว่ามันรู้สึกแย่แค่ไหน เวลาที่แม่เมินความรู้สึกเขา เวลาที่แม่เลี้ยงสั่งเขา เวลาที่แม่เลี้ยงตีเขา บังคับเขาให้เขามีวินัยต่างๆนานาที่แม่เลี้ยงทำ พฤติกรรมที่ออกมาเด็กไม่ได้เข้าใจถึงความรู้สึกว่ามันคือเจตนาดี แต่สิ่งที่เด็กคนนี้ก็คือคนเนี้ยที่โตมาแล้วเนี่ย เขาเจ็บปวดนะ แต่เขาลืม พอเขามาเป็นแม่แล้วปุ๊บ อำนาจกูเต็ม ฉันก็อยากจะแสดงออกว่าฉันดูแลเขาดีนะคือจริงๆอ่ะเราก็รักเขาแหละ เราก็ดูแลลูกเขาด้วยนั่นแหละ เพราะเราก็รักสามีเราอ่ะ เออ เข้าใจได้ แต่ลึกๆในเชิงจิตวิทยาหรือใต้น้ำ มันเป็นความรู้สึกที่เราต้องทำเพื่อที่จะแบบให้สามีชม ให้สามีแบบ นี่คือเมียที่ฉันเลือกมาอย่างคู่ควร และฉันเป็นเมียที่คู่ควรจะอยู่กับเขาอ่ะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ฉันดูแลลูกคุณไง ยิ่ง ยิ่งเด็กคนนี้ดื้อเท่าไหร่ เราก็จะพยายามควบคุมมันให้ได้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อไหร่ดื้อกูตี ซึ่งตอนที่เขาเด็กโถถุยตัวเองโดนตี รู้สึกแย่แค่ไหนจำไม่ได้เลยเนาะ ณวันนี้นิกกี้เลยดึงให้เห็นถึงจุดจุดนี้นิดนึง เพื่อให้เขาเห็นว่าณโมเมนต์ที่เขาโดนตี ณโมเมนต์ที่แม่เลี้ยงหวังดี แต่ทำพฤติกรรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจตนาข้างในดีนะ แต่เด็กไม่ได้รับสารนั้นนะ จนถึงวันนี้ยังไม่ชอบแม่เลี้ยงอยู่เลยโตมาในความเป็นลูกชังอะแม่เลี้ยงไม่ได้รักกู ณวันนี้ที่โตมาแล้วยังรู้สึกอยู่เลยอะดังนั้น ณวันนี้ที่เขากำลังทำแบบเดียวกันกับลูกของสามีเขาเนี่ย คิดว่าเด็กคนนี้จะต้องรู้สึกไหม ก็ต้องรู้สึกเหมือนกัน เพราะมันไม่ใช่แม่กูอะ มันก็ต้องรู้สึกป่ะว่ามึงตีกู มึงดุกูทุกคำที่มึงพูดเนี่ย กูไม่ใช่ลูกมึงไง เขาก็ต้องมีสิทธิ์จะคิดป่ะ ณวันนี้บางครั้งเราลืมตัว เราลืมไปว่าเราก็เป็นเด็กคนนั้นนะหลายครั้งที่เราโตแล้ว แล้วเรามักจะลืมว่าตอนเด็กฉันอย่างนั้น ตอนเด็กฉันอย่างนี้ part ที่เราพูดเนี่ย ความรู้สึกของเราจะแบ่งเส้นทันที ลึกๆเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันคือตัวเราอะเราจะลืมตัวเองตอนเด็ก เราลืมไปว่าเราก็เคยไม่ชอบโดนตีนะ เราก็เคยไม่ชอบโดนดุนะ เราก็เคยไม่ชอบโดนตัดสินนะ เราก็เคยไม่ชอบโดนเปรียบเทียบนะ แต่พอณวันนี้เราดันทำ เราก็ดันไม่แคร์ด้วยนะ เพราะว่าเราเห็นความผิดของเขาอะใหญ่โตซะเหลือเกิน เราตีกรอบไปแล้ว เรามองภาพไปแล้วว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง แต่เมื่อไหร่ที่มันออกนอกลู่ปุ๊บ มึงผิดทันทีเลย กลายเป็นว่ามึงผิด มึงโยนของอย่างนี้ไม่ได้ โยนไม่ได้ มึงโมโหอย่างนี้ไม่ได้ ห้ามโยนของอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมีพฤติกรรมของเราที่เราไปพูดจาใส่เขา เอาความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย ใส่บอกว่าเราเราบอกว่าเราเลี้ยงด้วยเหตุผลนะ แต่เด็กเขาไม่ค่อยมีเหตุผลหรอกค่ะ ยิ่งเด็กเล็กยิ่งไม่มีเหตุผล เพราะเหตุผลของมึงไม่ใช่เหตุผลของเขา เขาอยากจะเล่น เขาสนุก เขาโกรธเขาก็อยากจะโยน เพราะเขาไม่รู้วิธีการจัดการความโกรธของเขา ดังนั้นนี่คือเหตุผลของเขาที่เขาจะโยน ที่เขาจะปา ที่เขาจะกัดคุณ อ่ะ ใครที่มีปัญหาอยากที่จะช่วยให้ลูกตัวเองแบบไม่มีปัญหาแบบเนี้ย มาคุยกับนิกกี้โดยตรงดีกว่านะ ทัก ไลน์ ไอ ดี ข้างบนกระดานเนาะ ใครที่อยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับลูกเนาะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ มันเราไม่ได้ใส่บ่าแบกหามอยู่แล้ว ดีกว่าเราไม่รู้ เพราะความไม่รู้แม่งแพงกว่าความรู้อีกนะ ใครที่รู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องพวกเนี้ย กำลังท้องอยู่ เตรียมตัวเลยนะ ตอนท้องนี่แหละ เป็นช่วงเวลาที่ศึกษาดีที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าลูกมันออกมาปุ๊บ มึงไม่มีจังหวะจะศึกษาแล้ว เราไม่ได้เปลี่ยนที่ลูก เราเปลี่ยนที่พ่อแม่ก่อน วิธีการเลี้ยงมันต้องเกิดจากเรา